สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของสระอูนะคะ เราจะมาฝึกอ่านบทดูหนูสู่รูงูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราอ่านคล่อง และก็จำรูปพยัญชนะรูปสระรูปคำได้แม่นยำนะคะ มาเริ่มอ่านพร้อมกันเลยนะคะ สระอู ดูหนูสู่รูงู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมู่ทู อีกรอบนะคะ สระอู ดูหนูสู่รูงู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมู่ทู อันนี้นะคะ ลองฝึกอ่านหลายๆครั้งจนเราท่องจำได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอ่าน รูปประโยคที่เป็นสระอูนะคะ วันนี้ คุณครูมีคนมาแนะนำให้รู้จักเป็นคนตาใส่แว่นใส่เสื้อสีเหลือง ใส่หมวกด้วยนะคะ ชื่อคุณตาอะไรเรามาอ่านกันนะคะ ตอ อา ตา ชอ อู ชู คนนี้นะคะ ชื่อว่าตาชู เรามาอ่านรูปประโยคกันนะคะ พร้อมนะคะ งอ อู งู งูมา งูมานะคะ ต่อไป ดอ อู ดู ลา ชา มา ดู งู อ่า ทำไมนะ พองูมา ราชาก็มาดูงู ต่อไปนะคะ รอ อู รู ตา ชู ดู รู งู ตาชูมาดูรูงูนะคะ ปอ อู ปู ตา ชู ดู รู ปู สามรู นี่ไงคะ หนึ่ง สอง สาม ตา ชู ดู รู ปู สามรู ต่อไปนะคะ คอ อู คู คูอันนี้คือคูน้ำนะคะ ไม่ใช่คุณครูนะคะ คอ อู คู ราชา มาคูนา คูนามีรูปูสามรู คูนามีรูงูสองรู นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นรูปูหนึ่งสองสามรูปูอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรูงูหนึ่งสองรูอันตรายนะคะ เด็กๆไม่ไปเล่นงูนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ งออูงู งูมา ดออูดู ราชามาดูงู ลออูรู ตาชูดูรูงู ปออูปู ตาชูดูรูปูสามรู คออูคู ราชามาคูนา คูนามีรูปูสามรู คูนามีรูงูสองรู เด็กๆฝึกอ่านหน้านี้นะคะ อ่านจนเก่ง แล้วก็คัด หน้านี้นะคะ ลงไปที่สมุดคัดลายมือ อัดคลิปการอ่านหน้านี้ให้คุณครูดู คัดลายมือ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองสวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ